ขึ้นเต็มๆอ่ะ เมื่อคืนนี่ แค่ว่าพี่แมนไม่ได้ไปนี่คนโฮหนาเวที แล้ววันนี้พี่แมนกลับมาอีกโอ้โหหนาเวทีแบบ ดู เข้าห้องมังอยู่หนาเวทีหูไงสิล่ะที่ตาคนไง วันนี้กลับแล้วเห็นได้ไหมเดี๋ยว
เอาอย่าบอกให้คิดฮอดเลยไหมล่ะ เอามันคิดได้คนน่ะ มืออยู่แต่
มันกำลังมาดีด้วยคนเมากับมีหัวใจตอนนี้1,100,000 กว่าวิวแล้วนะครับภายใน9 วันนะครับ วันนี้ FC ที่บอกคิดฮอดเดี๋ยว ลูกโจทีจะได้มาเดี๋ยว รถโรงงานกรุงเทพเลยมาเนี่ยไปงานอีสานได้มาเนี่ย
บอกเจ้าภาพเพิ่นแล้วครับ ให้ผมไปน้ำแน่ครับเจ้าภาพครับที่จ้างสาวน้อยเพชรบันแพงไว้ต้องบอกเจ้าภาพครับว่าเอาแม่นมาน้ำแน่
ฮะ หมายถึงว่าให้พี่แม่
ให้เอาแม่นมาขึ้นวงน้ำแน่ตัว
ต้องให้บ้างสิบอก
แม่นตัว มันสิได้ไปรับใส่พี่น้องตัวก็แต่ก็บ่ได้ไปหาพี่น้องเนี่ย
11 มือแม่พี่น้องครับคนเมาก็มีหัวใจแม่ วันนี้คนกำลังกินแล้วผมมั่นใจว่าทั้งโอ้วันนี้คือว่าคลิป ไปเต้นกับอาจารย์แม่คนกับมึงล้านกว่าเอาสิเขา2 ล้านเนาะวันนี้คลิปมีแม่นแก้เสียงเป็นล้านบ่แน่เขาข้างหน้ามันอ่ะ
ลาด
วันนี้มีคอนเทนต์น้ำกันมีสตอรี่ร่วมกันทุกเมื่อแม่
ลาดหาแล้ว
วันนี้เมียเราเห็นจังไงบ่นี่ เหงาเนี่ยบ่นี่
โอ้ยบ่คิดว่าผมสิเหงาเลย เจ้ายังได้ไปน้ำวงผมนี่อยู่น้ำควายได้บัดนั้นกลับไปบ้าน
เจ้าแล้วอยู่บ้านก็ไปหาเสื้อมวยต่อบ่นี่
ผมเองสิเหงาพระเจ้าเด้อ
เพื่อน พี่แม่หนาวิธีตัวอยู่ไหนวิธีบรรยากาศยังไงอันนี้ในฐานะ FC ตรงๆ
ครับครับครับ
ตอนแล้วออกคนไปไหนคนปัดกินการอีแบบ
เขามาจนบ่ได้เอาหน้าเวทีอ่ะผมป้อนแล้วผมป้อนนะ
FC ครับวันนี้เห็นในห้องมาเนี่ย คือเหงาแถมมาเดี๋ยว
อยากไปน้ำอยู่แล้วอยากไปรับใช้พี่น้องอยากทำผลงานเพลง คนเมาก็มีหัวใจไปลอง
นี่แม่กระแสกำลังดีแม่ไอ้คือนี่เมียบ้านแล้วแต่ได้ปะเนี่ย
ให้พี่น้องฟังสมองเลย แต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะครับบัดนี้ ก็อยากไป
จ้างเด้อพี่น้องเม็ดเต็มวงครับ ราคาบ่แรงครับ แดนเซอร์6 คน อาจารย์ดนตรี นนไปไหนมานนแม่ นนไอ้สิกลับไปเรื่อยเพื่อนด้วย ไม่ใช่เพื่อนเอาตัวไปยืนเมื่อไอ้มาหันบัดนี้ไอ้แล้วมาอยู่เลยเห็นไหมไอ้แล้วติดกลับบ้าน
เอาจังที่ มันอธิบายมาถึงเนาะให้พี่น้องไปเบิ่งในคลิปเอาจ้อๆเลย บาดไปยืนเบิ่งเมื่อกี้นี่แบบ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม แล้วคนกับพันได้ดอกแล้วคนกับ
เขาบ่ได้ทาเสื้อเนาะมันว่า
เมียนไม่ได้ทาเสียครับอีหลี ไม่ได้ทาเสีย สุดยอดดีๆครับผมว่าพี่แมนต้องมาทุกงานแล้วล่ะ
วันนี้เราเมียเราเห็นในห้องจะบอกเงาบอก
อย่าว่าแต่หมู่เจ้าเหงาเด้อผมสิเหงากว่าเจ้าเด้อเลย ผมกลับไปนี่บ่ได้มีหยังนี่หาเลี้ยงควายอย่างเดียวเด้ผมบ่ได้เลี้ยงควายวัดโดยมาหาเรื่องควาย เหงาเลยเนาะ
ที่ว่าหน้าเวทีแล้วคนหลายๆเดี๋ยว
โอ้มันมีงานจ้างอยู่ มีหน้าเมษากับเจ้าภาพจ้างหลายอยู่พอมีอยู่แล้วก็วันว่างยังมีนะครับ แมนเมื่อนี้วันเต็มวง พี่น้อง จ้างได้เลยพี่แมน 069 393 915 หรือ 084 229 2295
จะได้ไปแอบเบิ่ง
เขาสิฟ้องกันเมื่อใดกับวงแมนปะเนี่ยออกงานแรกวันที่9
ซ้อมวันที่8ครับแล้วก็ออกงานวันที่9แถวโคราช ออกงานวันที่9นะครับพร้อมทีมงานแดนเซอร์พร้อมนักร้องศิลปิน
ครับน้องนัทสวนสัตว์กับเพชรพลอย
เป็นทอดครับ แดนเซอร์หมอลำวง
เมื่อนี้ไม่มาไล่คืออาญาแท้มาไล่ไหม
โอ้พี่น้องไม่กำลังใจต้องค่ายครับต้องค่ายต้องค่ายไว้เต็มห้องแล้วครับผม
กำลังใจไหม มาเต็มของ
โอ้ไปแล้ว
ของเอาไปแล้วบ่ มาเต็มของแม่ของยังไงแม่
ครับมีแต่ปลาซิวมาใส่หรอครับ
กำลังใจไหมพี่น้องแม่ เต็มของก็ยังเหรอ ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องเขาไปฟังหลายๆคนเมาก็มีหัวใจทับปลาเอาไปลองฟรี่และไม่เก็บลิขสิทธิ์ครับ คนเมาก็มีหัวใจ
ครับ
เอาถ่ายคลิปโอ้ยไม่อยากให้ไปโอ้ถ่ายคลิปฝากยังที่ FC สาวหน่อยนะ
ฝากเด้อพี่น้องเด้อคนเมาก็มีหัวใจเด้อ ศิลปินเอาไปเล่นได้เลยพอโจให้ได้เลยไปเล่นนะครับอยากลองเพลงอยู่ในหวังผมมีลิขสิทธิ์ฝากแน่นะครับไปเป็นกำลังใจกันครับกับเพลงคนเมาก็มีหัวใจใน YouTube ตอนนี้นะสิขึ้นมาหลักล้านแล้วนะครับล้านกว่าล้านต้นๆครับเขาไปเบิ้งเขาไปซอยแช่ซอยเชียร์ใน YouTube คนเมาก็มีหัวใจนะ
ไอ้สิไปแล้ว โอ้เพิ่นฝากเงิน ไปคนละ500อาจารย์ดนตรีพร้อมด้วยนี่ ของแท้ของแท้
แลกกันไปครับ
บ่ได้ไอ้นอนไสบ่นี่
วันนี้กี่นอนนี่แหละครับแถวนอนน้ำสถานีรถไฟ นอนแถววัดแถวว่าเมื่อนี่แหละครับหาเบิ่งก่อนว่าหมองใดเพิ่นสิให้นอนถ้าหมองใดบ่มียุ่งหลายก็สินอนหมองหันแล้วมื้อนี้ เฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นป๋าทีมแล้วนะครับผมก็สิไปนอน แถวสถานีรถไฟแถวหัวลำโพงแถวหยังนี่ล่ะ
โอ้เนาะ
เอา
บัดนี้ FC อยากติดตามในช่องไหนบ่เนี่ย
พี่น้องเขาไปได้ที่ Facebook นะครับ Facebook แมนมณีวันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ MAN แล้วก็มณีวันนะครับหรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เปิดบาปเนี่ย หรือบ้านฮักบ่หรือบ้านฮักแมนมณีวันบ่
หรือบ้านฮักแมนมณีวันกันนี่นะครับบ้านฮักแมนมณีวัน
เปิดวาร์ปเพิ่นแน่เปิดวาร์ปเพิ่นแน่
ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย แฟนเพจ ขอไปเบิ้งขอไปกำลังใจนะครับ
นี่ บ้านฮักแมนมณีวรรณลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด พี่แม่นครับไปเบ้าไปคุยน้ำเพลินเด้อ
ครับผม
กับพวดแน่มือละรูปสองรูปจะนี่ก็พวดไปทักทาย FC เฮา
เอาพี่น้องก็ส่งกำลังใจมาเรื่อยอยู่เด้อครับเอาก็ขอบคุณอยู่ เอาผมมาก็
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ วันนี้เขาก็จะเดินทางลงอีสานขึ้นนี่ วันที่6ไปเรียนอยู่ภูผาม่านเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับจะได้ค่ะโอ้ไม่อยากให้ไอ้ไปเลยอ่ะ
<laughs> แต่อยู่น้ำแน่สนะ <laughs> เอาเดี๋ยวกับว่า ตกลงลองพร้อมกันช่วงเมษาพอครับที่ขึ้นมาอีก
เพลงไหมเพลงไหม
เพลงใหม่แล้วเพลงใหม่แล้ว เมื่อยคักมักเมียเขา เมื่อยคักมักเมียเขา
เมื่อยครับมักเมียเขา
เป็นหมอลำ เดี๋ยวสิไปท่องขึ้นนี่นะ ไปท่องแล้วปุ๊บต้องให้อาจารย์ดนตรี ทำเรียบร้อย เอาไม่พี่น้องฟัง
ขอบคุณหลายๆครับก็อยากให้อ้ายไปนะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับจ้างขึ้นเวทีสาวน้อยนะครับ ราคาบ่แพงหรอกครับหรือจ้างแม่นมานี่วันเต็มโมงครับขอบคุณหลายๆครับ ใครปลูกไปอ่ะ